สวัสดีครับ พบกับดิฉัน ร้อยล้านโทมด นี่คือเยอะขึ้น เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะเฮ้ยหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ หาเรื่อง หาเรื่อง สวัสดีครับ พบกับดิฉันร้อยล้านโทมด คือว่า ยศเยอะขึ้นนะ มีการเติบโตนะ วันนี้ ดิฉัน อยู่ที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาแล้วทำไม ร้อยล้านโทมดต้องอยู่ที่นี่ก็เพราะว่าที่นี่ มีระเบิด <laughs> แต่เป็นระเบิดของความสนุกเพราะว่าที่นี่คือเทศกาลดนตรีมันใหญ่มากมากมาก มีศิลปินมากมายรวมตัวกันอยู่ที่นี่ค่ะและใครที่ยังจำกันได้ ในงานเทศกาลดนตรีมันใหญ่มากที่เขาชนไก่ ไม่มีใครช่วยร้อยล้านโทมดทำความดีเลย คือต้องทำเองหมดเลย แต่วันนี้ ยศมีมากขึ้นแล้วไง คือภาระก็ต้องมากขึ้นด้วย ครั้งที่แล้วใครว่าโหดแล้ว ครั้งนี้ คุณจะได้รู้ว่า มันโหดมาก งั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำภารกิจกัน ร้อยล้านโทมดจะต้องเดินสำรวจระเบียบวินัยของสถานที่แห่งนี้ก่อน จะต้องรู้ว่าที่ไหนที่จะต้องแก้ไขครับ ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง คือ ตั้งแต่5 โมงจนถึงตี 5ไม่ได้พักเลย คือไม่ติดกันตลอดเลย ไม่มีระเบียบเลยนะ <laughs> ไม่มีระเบียบเลย ไม่มีระเบียบ <laughs> คนไม่มีระเบียบเลย ดูดิ ไม่มีระเบียบ มาก ไม่มีใครเชื่อฟังคำสั่งเลย คือยศเยอะมากแต่ว่าไม่มีใครฟังคำสั่งเลยเนี่ย เฮ้ย เดินมาจนทั่วแล้ว ไม่มีระเบียบเลย แต่ที่หนักที่สุด คือเรื่องขยะงั้นวันนี้ เราจะสนุกกันแน่ๆ แต่ว่าตอนนี้สิ เราต้องไปหาอาสาสมัครมาทำภารกิจของเราก่อน <laughs> เจอแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีระเบียบเลย ถ้าอย่างนี้ต้องจัดระเบียบ สนใจที่จะมาทำภารกิจกับเราไหมคะ
จะรีบอะพี่จะรีบไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
เหม็นมาก ถ้าไม่สนใจทำภารกิจเนี่ย ดมหน่อยไหม
ไม่อะค่ะ
งั้น ทำหน่อยไหมล่ะ
ก็ได้ค่ะ
เฮ้ยทำไมมันง่ายจังเลย คืออยู่ๆก็สนใจ แป๊บเดียวเอง ฮะ
ได้ดม
ดมอันนี้เหรอ กินหนักมากเลย แต่ว่าเขาสนใจแล้วไง คือไม่รอช้าแล้วนะคือไม่ได้แล้ว ไปชมกติกากันก่อนเลยค่ะ
กติกาอาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกมีดังนี้ 1. ล้วงมือเข้าไปในกล่องและขวานให้ทั่ว 2. เลือกภารกิจทำดีแล้วหยิบออกมา 3. อ่านโจทย์ที่ได้รับ แล้วทำตามให้สำเร็จ เมื่อทำภารกิจสำเร็จ อาสาสมัครจะได้รับของที่ระลึกอาสาทำดีไปครอบครอง
ดูกติกาแล้วเข้าใจไหมคะ เฮ้ย ไม่ ทำไมถึงไม่เข้าใจคะ อย่าว่าแต่น้องเลยคือ ร้อยล้านโทมดก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่เห็นมีอะไรให้ดูเลยเนี่ย คือพูดง่ายๆนะ คือว่าจริงๆต้องมีกล่องนะ ต้องแบบ จับภารกิจในกล่องไง แต่ว่าวันนี้กล่องไปไหนไม่รู้ <laughs> กล่องหายไปแล้วไง พอทีนี้ไม่มีระเบียบกล่องหาย นี่ อยู่ในนี้นะ เห็นไหมล่ะ เอ้ย เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยดูอะไรดูอะไร มันไม่มีระเบียบเลย ขอทำโทษก่อนนะ เพราะว่าไม่มีระเบียบเลย กระโดดตบล้านที
เปลี่ยนเป็นแท็กปลาไหลได้ไหมพี่หนักเป๊ปซี่อ่ะ
แทงปลาไหล แทงปลาไหลเลย5 ที 1 2 3สงสารพ่อแม่ นี่ไง ไม่มีกล่องอะเนี่ย แต่มาจากไหนไม่รู้เนี่ย ภารกิจเนี่ย อ่านให้คุณผู้ชมฟังเลยค่ะ
ภารกิจมันใหญ่มาก ขออาสามาทำความดี มีเวลาให้คนละ 20 นาทีเก็บขยะยังไงก็ได้ มารวมกัน
ให้มันใหญ่มาก
ให้มันใหญ่มาก
ว้า เห็นภารกิจแล้ว ทำไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
อะไรนะ
ไหวค่ะ ไหวค่ะ
ไหวก็ได้
แล้วงั้นตอนนี้เราจะไปทำภารกิจกันค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
ไปค่ะ คือตอนนี้คือว่า เห็นแล้วว่าคือเก็บขยะมาอยากให้เห็นมากเลย คือดูมาตั้งนานอยากถามว่าไปเก็บมาตอนไหนเหรอเก็บมากองใหญ่มาก คือบอกว่ามันใหญ่มากเนี่ย คือว่า นี่ไปเก็บมาตอนไหนเนี่ย
เก็บ 20 นาทีพี่มันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยมากเหรอ วันนี้รู้สึกยังไงคะเนี่ย
อยากไปแล้วอ่ะดูคอนเสิร์ต
แล้วได้ทำความดีรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกดีค่ะ ดีมาก รู้สึกดีใจมากที่ได้ทำความดี
ดูกัดฟันมากคือน้องบอกว่าอยากไปดูคอนเสิร์ตแล้ว ถ้าทำภารกิจของเราได้สำเร็จแบบนี้แล้วก็ ของรางวัลของเราในวันนี้ คือคำขอบคุณ จากทางรายการ แค่นี้แหละ <laughs> ขอบคุณมากจริงนะคะจริงๆมีของรางวัลแต่ว่าวันนี้กล่องก็ไม่มีเสื้อก็ไม่มี แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้เตรียมนะแต่ว่า ไม่มี แต่ว่า เราเชื่อว่าการทำความดีนั้น มันให้คุณค่าทางความรู้สึกมากกว่านั้นค่ะ นอกจากคำขอบคุณเราจะปล่อยทั้งสามสาวนี้ ไปชมคอนเสิร์ตมันใหญ่มากค่ะดีใจไหมคะ
ดีใจมากค่ะ
น้องไปละ งั้นพบกันได้ใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้า ในช่วงนี้เลยค่ะ ทำ <laughs> อาสาทำดีกับกล่องมหาสนุกสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ